ดูสิชายมาถามจู้จี้ ทู่สีนัก โถมาทัก จีบน้องสาว ตาวาวหนา ทำเจ้าชู้ ปากหวานรำ ทักชมมา เอ่ยคำว่า น้องแสนงาม ตามพิรม ไม่รู้จัก เข้ามาทัก หวังมาจีบ ชายจึงรีบ เอ่ยชม งามสมหนา กินอะไรสวยนัก ประจักษ์ตา น้องเอ่ยตอบว่า กินข้าวกับน้ำพริก แสนติดใจ ถึงได้งามตามคำชม พิลมหนา อย่ามาเกี้ยวพาเที่ยวเจ้าชู้ เชิงรู้ทัน หากจะฝันรักจริงมั่นคง คงสมใจ ดูหรือมาถามจูจี้ ทูสีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ้ ทำมันเลตาปลอย ปากหวานจึงพอรูปรอ จะมาขอสัมพันธ์ เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ ดูมาทำสมอย กินข้าวกับน้ำพริกเสียเจอ ถึงในสาที่สวย บ้านน้องใจล่ำใจรวย มีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามภาษา คนป่าคนดง คำรงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองหน้ารอย ไม่เคยเสริมทรงองค์เอว ของเลวของปลอม เหลือบยุงรินไรบินตอม ไม่ได้ทอมเนื้อกรอย ผู้ชายไม้ปองเนื้อนวล ต้องสงวนท่าที อย่างดีเพ้อไพรให้มอง ก็ให้มองนิดหน่อย กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำ ธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เกเลิศลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันไม่ทันถึงสามวา ตกคณะตารอย ดูหรือมาถามจูจี ทูสีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ้ ทำมาแลตาปลอย ปากหวานจึงพอรูปรอ จะมาขอสัมพันธ์ เจอฉันก็เพียงชั่วครู่ดูมาทำสมอยกินข้าวกับน้ำพริกเสียจ้า ถึงได้สาได้สวยบ้านน้องใช่รำใช่รวยมีแต่กุ้งแต่หอยเก็บผักตักน้ำตามภาษา คนป่าคนดง คำรงอาบน้ำตามครองน้ำในคลองหน้ารอย กินอะไรก็สวยเพราะเขาสวยประจำธรรมชาติสร้างมาไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เกเลือดรอยคนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลังสักวันเราไปเดินบ้านฉันไม่ทันถึง3 วาตกคณะตา รอย ดูสิชายมาถามจู้จี้ทู่สีนัก โถ